ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสำนักงานเขตตลิ่งชันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเที่ยวตลาดน้ำตลิ่งชันด้านใน ไม่เคยมาเลยนะ วันนี้เป็นครั้งแรกเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงยังไม่เคยมาที่นี่เหมือนกัน วันนี้เราจะเป็นไกด์พาไปดูบรรยากาศภายในตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะบายเราเดินเข้ามาจุดแรกที่เราเห็นก็จะเป็นจุดที่ขายต้นไม้ค่ะ ก็จะมีต้นไม้ให้เราเลือกหลากหลายนะ ต้นเล็กต้นใหญ่ ส่วนมากก็จะเป็นไม้ประดับนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นสำนักงานเขตตลิ่งชันค่ะ เข้ามาแล้วก็ประเดิมด้วยข้าวหมากก่อนเลย กล่องละ10 บาท แต่ไม่รู้นะว่าจะอร่อยไม่อร่อย เดี๋ยวเราซื้อไปก่อน บรรยากาศด้านในก็เป็นแบบนี้นะคะ จะเว้นช่องตรงกลางไว้ให้ลูกค้าได้เดินซ้ายขวาก็จะเป็นร้านค้าแบบนี้ตลอดแนวค่ะถึงแม้ว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนก็ไม่เยอะนะคะ ก็มีประปราย น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นที่อากาศร้อนด้วย อันนี้เราก็มาประเดิมด้วยขนุนค่ะหวานมากเลยปะอร่อย ตอนแรกนึกว่าจะไม่หวานนะ อร่อยพอมาตรงจุดนี้ก็จะเป็นขนมไทยนะคะ โซนขนมหวาน อันนี้เราก็มาเจอตะโก้ค่ะ เดี๋ยวลองซื้อตะโก้ป้าเขา กล่องละ20 บาทนะคะ เอากี่กล่องคะ กล่องละ20ค่ะ เดี๋ยวหลบคนก่อน เมื่อกี้คนเยอะ 20 บาทอันเนี้ย อร่อยนะ ทำอร่อย
การเดินเที่ยวตลาดน้ำหาของกินเราก็ต้องเตรียมความพร้อมเรื่องท้องมาก่อนนะคะ เพราะว่าของกินเยอะมาก มันจะเป็นของที่จุกจิกจุกจิกสำหรับตลาดน้ำก็นี่เลยค่ะ ของทอด เดี๋ยวเราเดินไปโซนด้านในนะ เราได้ยินเสียงดนตรีไทยอยู่ด้านในค่ะ นี่ก็ของประดับตกแต่งนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นกระเป๋าผ้าลวดลายต่างๆ นี่มาถึงด้านในแล้ว เราได้ยินเสียงดนตรีมาจากทางนี้ นี่เลยค่ะ
เราเดินมาด้านในก็จะเป็นวงดนตรีไทยนะคะ อันนี้ มีบรรเลงให้เราน่าจะมีเป็นเสาร์อาทิตย์นะ เพราะวันนี้วันตรงวันอาทิตย์ เดี๋ยวเราไปดูริมน้ำกันค่ะ ด้านในนู้นนะ ไปเดินกัน
ตรงจุดนี้เป็น ท่าน้ำนะคะ เป็นชายน้ำ แต่ว่าเขาพอเดินลงไปแล้วเนี่ย
อ๋อด้านในก็จะเป็นขายอาหาร
เขาจะเป็นขายอาหาร ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่คิดว่าจะนั่งรับประทานอาหารนะคะ ก็ ไปเดินตรงด้านบนนะคะ เพราะข้างล่างนี่เป็นโซนเก้าอี้นั่งรับประทานอาหารทั้งหมดเลย อันนี้ก็เป็นปลาเผากุ้งเผา ราคาก็ตรงนี้นะคะ ที่สอบถามให้ก็จะมี ส้มตำอาหารทั่วไปค่ะ ตามโต๊ะเขาก็จะมีแบ่งเป็นโซนๆเป็นร้านค้าแต่ละร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันต่อเพราะเราไม่ได้นั่งทาน อันนี้ก็มาอีกด้านหนึ่ง ส่วนด้านนี้ก็จะมีตัดผมด้วยนะ อันนี้ร้านตัดผมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาให้อาหารปลา อันนี้ปลาสวายนะคะ ปลาตัวใหญ่มากแล้วก็เยอะ เราก็ซื้อขนมปังอาหารเม็ดเลี้ยงปลาค่ะ ปลาเยอะมาก สำหรับวันหยุดพักผ่อนนะคะ ถ้าเกิดใครต้องการมาให้อาหารปลานะ แล้วก็มีซุ้มอาหารให้เรานั่งรับประทานแบบชิลๆสบายๆ ก็ที่นี่เลยค่ะ ตลาดน้ำตลิ่งชัน
ปลาเยอะเลย
ส่วนฝั่งตรงข้ามด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารทั้งหมดนะคะ ที่เราเมื่อสักครู่ที่เราเดินลงไปดูนะคะ น่ะยาวมาถึงตรงจุดนี้เลยค่ะ เขาจะขายอาหาร ริมแม่น้ำ เราเดินมาอุดหนุนป้าเขาขายขนมหวานนะคะ ส่วนเรือด้านโน้นเขาจะขายเป็นพวกส้มตำค่ะ ให้กับร้านอาหารนะคะ ที่คนจะไปนั่งทานที่ร้านอาหาร เดี๋ยวเรานั่งทานขนมหวานป้าตรงริมตลิ่งนี้นะคะ
นี้สั่งเป็น ทับทิมกรอบกับเผือก อร่อยค่ะ รสชาติคือไม่หวานจนเกินไป พอดีมาก
จากตรงจุดนี้ ก็จะเป็น ท่าเรือสำหรับพานักท่องเที่ยว นั่งเรือล่องนะคะ เขาจะคิดคนละ 99 บาทค่ะ ใช้ระยะเวลา 1 ชั่วโมง 20 นาที 20 นาที 20 นาทีก็คือ ให้เราเดิน ไหว้พระนะคะที่วัดกลาง แล้วก็ นั่งเรือกลับมาก็ 1 ชั่วโมง อันนี้เขาจะมีเป็นรอบเป็นเวลานะคะ เมื่อกี้เราสอบถามมาเขาจะมีรอบบ่าย 3 โมง แต่เราก็ เวลาไม่ได้นะ เราก็ไม่ได้นั่งพา เพื่อนๆไปดูบรรยากาศเวลาล่องเรือนะ เอาไว้รอบหน้านะคะ นั่งเรือไปก็จะเป็นชม พระพุทธรูปของวัดภาษีเจริญค่ะ ก็จะมานั่งเรือตรงจุดนี้คนละ 99 บาท เดี๋ยวเราเดินออกไป ด้านหน้า เพราะด้านในนี่ไม่มีอะไรแล้ว ตรงจุดนี้เราสามารถซื้ออาหารแล้วก็นั่งรับประทานกันได้เลยนะคะ
อันนี้ห่อหนึ่งค่ะ
30ค่ะ
อร่อย นี่เรามากินข้าวเม่า อร่อย ตรงจุดนี้ก็จะเป็นที่สำหรับผ่อนคลายสำหรับผู้สูงอายุนะ เขาจะมีการ ผลัดกันขึ้นร้องเพลง ตรงนี้นะ ถ้าใครอยากร้องเพลงเขาก็ให้ไปแจ้ง จำนงตรงนี้เลยเวทีว่าใครอยากจะร้องเพลง แต่น่าจะเป็นขาประจำของที่นี่นะคะ ดูแล้วนี่เลยค่ะ เป็นผู้สูงอายุทั้งนั้นเลย แต่เขาก็ร้องเพลงเพราะกันนะคะ ใครอยากมาพักผ่อนก็มาตรงนี้นะ เขาจะมีจุดนั่งเล่นด้วย ให้เรานั่งรอตรงนี้นะคะ ตรงนี้ มานั่งฟังเพลงด้วยแล้วก็รับประทานอาหารมาด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ตลาดน้ำ ตลิ่งชันก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวตลิ่งชันตลาดน้ำ วันหยุดพักผ่อนก็มานั่งฟังเพลงหรือมาหา ร้องเพลงนะ ถ้าใครร้องเพลงเป็นก็มาพักผ่อนกันที่นี่ค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย